<laughs> นี่ได้เท่านี้เองแต่ตั้งแต่สมัยเอเดนจะบอกว่าอ่อนซ้อมไปหน่อยนะเพื่อน
กล้าว่าฉันเหรอคนเขาเกลียดแกไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
แต่เมียคนแรกของแกก็ดูชอบของที่ฉันมีนะหรือคนที่สองนะจะกรู
ใช่ฉันจะฆ่าแก
ไม่โดน ไม่เห็นโดนเลย พยายามหน่อยสิไอ้เงา
อยู่นิ่งๆสิไอ้ปลาไหลไอ้
พ่อมาแล้ว
เ
ฮะ
เดี๋ยวเชี่ยอะไรเนี่ย
จะมาฆ่าฉันกับลูกฉันเหรอลืมหรือเปล่าวันนี้ถิ่นใครนะไอ้หอกหัก
โอ้โหพ่อคะ พอแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยเอาก็ได้ความเมตตารสชาติเป็นยังไงบ้างล่ะอีหนู